สวัสดีครับเกณฑ์สวัสดีครับ <laughs> จะถ่ายป้าถ่ายก่อนสวัสดีค่ะทุกคน
แม่แอน
ตอนนี้เรายังอยู่กันที่โรงแรม
พัทยา Holiday Inn Pattaya นะคะ
โอเคคลิปที่แล้วเรารีวิวแพ็กเกจในส่วนของ
Family Fun Glamping ไปแล้วนะคะ
นะใครยังไม่ดูไปดูกันด้วยนะ
พาเด็กๆมานอนเต็นท์หรูๆกันนะคะ
ไปดูห้องพักดูอาหารเรียบร้อยนะคะ
ใช่
วันนี้เราจะไปว่ายน้ำกันเหรอคะหลังจากฝนตกไป2วันนะคะพอตกมาวันจันทร์เกสก็เลยต้องเรียนออนไลน์นะคะ
ก็ ต้องเรียน
ไม่อดว่ายน้ำ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเนาะให้กำลังใจเจเจเลยนะคะ
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพวกเราไม่กวนเจดีกว่าเราไปว่ายน้ำกันนะคะไปดูสระว่ายน้ำกัน ไปไหมเกณฑ์ แปมแปมเด้อไป
ชุดว่ายน้ำ
ไป แป๊บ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 อู้ชุดว่ายน้ำเกณฑ์ไอ้กายกับเกณฑ์นี่เหมือนกันเลยเนาะ
น่ารักเหมือนกัน
เหมือนกันเลย ชอบว่ายน้ำไหม กายพาไปดูหน่อยลูกฮะโอ้ โหตรงนี้เป็นปลาปลาเหรอเกณฑ์อะไรปลาปลาเหรอ
สระว่ายน้ำที่นี่นะคะ เป็นสระเด็กนะ อยู่บริเวณชั้น
อ่า
4 ของโรงแรมตรงข้างๆห้องทานอาหารเช้าค่ะ
อ่า อา
หรือห้องอาหาร่ คาเฟ่จีหนาวเย็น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 นิดนึงเพราะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย
อุ๊ยอุ๊ย เย็นเหรอ ค่อยๆปรับตัวก่อนอ่ะ
น้ำตรงนี้นะเขาก็เป็นสระเด็กลึกแค่ 45 เซนค่ะ
อ๋อ45 เซนใจเกณฑ์ก็ได้ดิ
ใช่เนี่ยเขาเดินได้ประมาณ
โอ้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 แปมแปมเหรอ
แป๊บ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 หันหาแบบแป๊บแป๊บแป๊บ
แปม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 เหรอ
เอาปลาปลา
ปลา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 อ๋อปลาปลา
เลยใช่ไหม
ตรงนั้นยังมีสระเด็กแบบเด็กเล็กๆอีกนะ
ใช่ค่ะ เอาไว้แบบเบบีมากๆคราวที่แล้วอ่ะ
สำหรับเด็ก แบบ toddler แบบสุดๆอย่างเงี้ยเนาะ
ไปดูแบบป้าไปดูว่าแคมปิ้ง
สระ มาน้ำปลาดาวเนี่ย มาน้ำปลาดาวเนี่ยอันนี้น่าจะประมาณแค่ นิดเดียวเองอ่ะ
นี่เขาเขียนไว้อยู่อ่ะ
ฮะอ๋อ25 เซนค่ะ25 เซนนี่ปลอดภัยมาก
ให้กันดู
ให้
นี่แค่นี้อย่างเงี้ยปลอดภัย
ปลาดาว
<laughs>
อันนี้ปลอดภัย
ใช่ปลอดภัยแบบเดินเองได้
ไปดู ไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นกันไหม ไหนกายพาไปดูสระตรงนู้นหน่อยเร็ว ไป กายว่ายน้ำเป็นอยู่ป่ะเนี่ย ลืมอ่ะ ฮะ
ว่ายเป็นม่วนไปว่ายน้ำกับเพื่อนมา
เมื่อวานน่ะไปว่ายน้ำกับเพื่อนที่พัทยาที่เขาอยู่พัทยาใช่ไหม
สระใหญ่มาก สระใหญ่กว่าสระเนี้ย
เอามาเขาสระปิดแล้วเขาไม่ให้เข้า
เอางั้นป้าลูก
นี่ตรงนี้นะคะ
มาส่งต่อให้ป๊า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 ลงมา
ตรงนี้นะคะจะมีปลาพ่นน้ำอยู่เต็มเลย แล้วก็ อะไร ทำไมอ่ะ
มาไม่อยากหน้าเปียกมาแต่งหน้ามาแล้ว
หมาจะมาว่ายน้ำแบบหน้าแห้งๆเหรอ
ใช่
กายสาดน้ำให้หมาเร็ว
อย่า
จัดไป
อย่า
เอาส่งต่อเลยเหรอ
นะสนุกไหมพี่เกณฑ์
นี่อัดอยู่นะ
สนุกไหมอ่ะเดี๋ยวส่งต่อให้ป๊าป๊าดูแลป๊าป๊าพาไปสไลเดอร์นะคะ มีอะไรมีน้ำพุนะคะ นี่เลยเย้ ไหนน้ำพุอยู่ไหนครับเกณฑ์
ดูเมียสไลด์
วู้
ไหลเร็วดีนะ
อะไร
ฮะ
ว่า
ไปป๊าป๊าไป
เดี๋ยวมันป้าหนาว
ป๊าป๊า
ขอป้าปรับตัวอีกแป๊บนึง
น้ำก็จะ
เกณฑ์หนาวไหมลูก น้ำกระเด็นใส่ตา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะคือสระที่เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เนาะแต่ว่าเด็กๆเขาก็จะแบบว่า enjoy อะไรเงี้ยเพราะว่ามีปลา
สนุกกันได้แหละ
มีอะไรเงี้ยให้ตื่นเต้น
โอ้โอ้
นี่ค่ะ นี่เด็กๆสไลเดอร์แบบตุ้มตั้มมากเลยค่ะ ไหวไหม
หนาวอ่ะแป๊บนึง
เกณฑ์ไหวไหม
เดี๋ยวป๊าขอไอ้นี่ก่อน
ไหนเบบี้เกณฑ์จำที่เรียนมาได้ไหมครับ
อ่ะ Ready go
ลงมา
Ready go
เอ
หนาวไหมเนี่ย
แต่เล่นทัน
โอ้ โอ้ป๊าป๊ามาแล้ว เย
หัวเย็นไม่เปียก
้โอ้ยเกณฑ์หัวไม่เปียกด้วยนะป๊าป๊าเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ย ป๊าป๊าหน้าทิ่ม โอ้ย
ป๊าป๊าเก่งสุดๆเลยอ่ะ ฮะ ดีไหม
มันไหมสไลเดอร์มาอย่างนี้ตุ้มเลยเหรอ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ตุ้มเลยเหรอ
เอาอีกไหมครับ
ฮะ
เอาอีกไหมไม่เอาแล้ว
มันแรงไปมันแรงไปสำหรับเด็กเล็ก
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูสระใหญ่บ้างดีกว่า
ได้ อันนี้ไหม ไม่จับมือเลยนะ
เฮียลงมาหน้าฉันคว่ำไง
อ๋อ
หน้าฉันคว่ำแล้วฉันต้องชูลูกไม่ให้เนี่ยอย่างเงี้ย เข่าลงเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ตรงนี้นะคะ
อ่ะ ถัดลงมานิดนึงนะคะเดินมาก็จะเป็นเมน
เป็นเมนพูนะคะ
พูลแล้ว ตรงนี้ก็คือจะเป็นวิวที่เป็นซีวิวเลย
ว้าวสวยเลยนะ
ตรงนี้มีแบบจากุซี่ด้วยนะ
ใช่ดีงามอ่ะลงไปแช่ตัวบุ๋งๆกัน
เดี๋ยวแสบอยู่นะ สระนี้อุ่นกว่าหน่อยไง
เออ
สระ
ไม่สาเมื่อกี้คือมันเหมือนกั้นไม่โดนแดดทั้งวันอะไรเงี้ยอิน
อ๋อ ตกน้ำนะตกน้ำนะพอแล้วพอแล้วไปได้แค่นี้
โอ้โหดีไหมลูก ดีไหมครับ
ดีครับ
สบายใจ
นี่เขาเล่นน้ำพุอยู่นี่นี่เบบี้นี่โอ้โห นี่ออกมาจากจูป๊าเลย
ไม่ใช่แล้วชอบมากเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห ไปดูเฮียกายดีกว่าเฮียกายไปไหนละ เฮียกาย
พาไปดูวิวตรงนู้นหน่อยลอง
ยังไม่น่าจะถึง
ว่ายไปสิว่าย มาว่ายไป ว่ายท่ากุนเชียงนะ ใช่ไหม
อร่อยแน่ๆเลย
อร่อยแน่ๆเฮียกายว่ายท่ากุนเชียงนะป๊าป๊านี่อร่อยมาก
กันเชียงไม่ใช่หรอปะ
แล้วเบบี้เกนล่ะ นี่คือที่นี่ก็จะเป็นสไตล์แบบ Infinite Eight นะคะ มองแบบว่าเป็นทะเลเป็นสระว่ายน้ำเชื่อมกับท้องฟ้าเชื่อมกับทะเลอะไรอย่างนี้
โอ้โห ก็เห็นทะเล พัทยา
พัทยา เย้วู ตอนนี้เป็นช่วงแบบน้ำลงพอดีเลยข้างล่าง นะคะนี่ค่ะชายหาดพัทยาวันนี้เนี่ยเราอยู่วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะป๊าป๊าชายหาดก็จะเงียบสงบหน่อย
ใช่นะคะ
ช่วงที่เรามาเมื่อวาน2 วันก่อนนะเสาร์อาทิตย์โอ้โหคนเยอะเลย
ก็อย่างนี้แหละคนไทยอัดอั้นการเที่ยวมานาน
เพิ่งเปิดแบบล็อกดาวน์ไม่นาน
นี่เกณฑ์มีหน้าที่สาดน้ำลงไปค่ะ
บุ้งบุ้ง
สาดน้ำไว้
วู้ วู้ เย่
น้ำลงไปสาดน้ำลงไป สาดน้ำลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวไกลตก
ตกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้มันหมายถึงว่าสกปรกอ่ะ
ว้าว้าว้า
ว้าดีไหมดีไหมชอบไหม
เยกายกระโดดน้ำโชว์หน่อยสิ
ได้
อ่ะ
กระโดดตรงนี้เลย
กระโดด
นี่ชุดสองคนน่ารักมากเลยอ่ะ
กระโดดน้ำโชว์หน่อยกาย ท่าที่หนึ่งเอาห้าท่า
โอ้
ทำเป็น
อาท่านี่หนึ่งท่าละ
ห้ามซ้ำกันนะ
อ่ะ น้ำเข้าตา พร้อมอย่างท่าที่สอง
แล้ว
อ่ะมา อ้าวอะไรเนี่ย
ก็นี่อ่ะท่าที่สอง
สไลด์บรึงลงมาแค่นี้นะ
ใช่แค่นี้
โอ้โหขี้โกงอ่ะ เอาแบบท่ามัน advance หน่อย advance หน่อยอ่ะท่าที่สามเริ่ม หนึ่ง สอง สาม โอ้ สุดยอด อย่างท่าที่สี่
อ่ะแล้ว
อ่ะหนึ่ง สอง สาม ทำไมมันท่ามัน basic ลงเรื่อยๆอ่ะ
บอกท่าอะไรก็ได้
อ่ะโอเคถ้าสุดท้ายขอแบบเด็ดๆนะ เด็ดๆนะ
เด็ดๆเลยล่ะ
ใช่เด็ดดวงเด็ดดวงสองสาม โอ้ กระโดดหลังลังกาเกลียวใช่ไหม <laughs> ได้ครึ่งเกลียว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูเบบี้เกนกันดีกว่า เล่นน้ำยังไงให้หัวไม่เปียกเบบี้เกนไม่ชอบหัวเปียกทุกวันนี้ยัง
นี่ทำไมทำหน้าง่วงง่วง
สระผม ทุกวันนี้เวลาสระผมยังทะเลาะกันอยู่เลย
ทะเลาะกันอยู่เลยวันนี้นะคะเราก็ขอเล่นน้ำก่อนดีกว่านะใครอยากมาแบบนี้ก็มาได้ที่
ใช่ค่ะ
Holiday Inn Pattaya นะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ กายมา bye bye ก่อนเร็วลูก
บ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย